สวรรค์ส่งกันบ้านคือเด็กนครสวรรค์เล่าประสบการณ์กับหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อก็ ซักถามปัญหาการปฏิบัติและหลวงพ่อก็ชื่นชมอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นเสียงอ่านหนังสือเป็นหนังสือที่หลวงพ่อเขียนแต่เขาจะมีทีมอ่านเป็นเสียงอ่านหนังสือ แล้วก็ มีหนังสือ เล่มนี้ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเขียนชื่อว่ากว่าจะรู้สึกตัว เล่มนี้เป็นรวบรวมธรรมะของพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเช่นหลวงปู่มั่น ตามหาบัวแนวทางคำสอนนะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องสติปัฏฐาน4นะคะ สติปัฏฐาน4แล้วก็เล่มนี้คุณดังติงเขียนเสบียงทิพย์เล่มนี้มีพี่สาวคุณดังติงเอามาให้พี่ เล่มนี้ พระอาจารย์ชื่อว่า เจ้าคุณนอนะคะ วัดเทพศิรินทร์ใช่ไหมเจ้าคุณนอซึ่งเป็นพระนักปฏิบัติเล่มนี้จะเป็นเล่มที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากเพราะว่าเจ้าคุณนอเนี่ย ท่านไม่ได้เป็นพระสายธุดงควัตรนะท่านไม่ได้ไปธุดงค์ไปป่าไปอะไรที่ไหนท่านอยู่กับวัดในกรุงเทพด้วยแต่ท่านปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัด อย่างเคร่งครัดเช่นท่านตามมีสติตามดูตามรู้กายใจท่านฝึกแล้วก็ บรรลุธรรมได้ นะคะเจ้าคุณนอกรรมฐานกลางกรุง แล้วก็ นี่เป็นหนังสือสอนแม่หัดปฏิบัติธรรมเป็นหนังสือที่ ง่ายๆสอนแม่ยายซึ่งอายุ80กว่าซึ่งไม่รู้หนังสืออ่านหนังสือไม่ออกปฏิบัติธรรมได้ด้วยวิธีการง่ายๆแล้วเล่มนี้ชื่อหนังสือดูจิตคืนแรกเป็นเบื้องต้นถ้าไงจะเวียนกันอ่านก่อน เวียนกันอ่านก่อนแล้วเราชอบแนวนี้ไหมเราศรัทธาไหมเราต้องศรัทธาก่อนเราถึงจะทำให้มันเกิดค่ายได้ถ้าเรายังไม่ศรัทธาไม่ต้องทำเลยเพราะว่า มันต้องเริ่มที่ตัวเรานะ และเล่มนี้ ล่าสุดเลยเป็นหนังสือของซุปเคเขียนเชนทูนี่คือข้างในนั้นจะเล่าเรื่องราวที่สำคัญคือมีเด็กนครสวรรค์เนี่ยค่ะเด็กนครสวรรค์เขียนเรื่องราวการเปลี่ยนแปลง เด็กในค่ายเราทั้งนั้น 100% ทุกคน คุณซุปเคตั้งใจจะให้เรื่องนี้ เผยแพร่ระดับประเทศหนังสือเล่มนี้พิมพ์แล้วประมาณ ล็อตที่ 10,000 เล่มแจกอุตลุดแล้วก็ถ้าจะอยากได้ก็ต้องแบบ ช่วยสนับสนุนค่าพิมพ์เขาค่าพิมพ์ก็รู้สึกจะเล่มละ32 บาท ค่าพิมพ์อย่างเดียวก็ไม่แพงนะอาจารย์32 บาทเนี่ยถ่ายเอกสารก็ไม่ได้นะ ตอนนี้และมีหนังสือเล่มนึงคือหนังสือเล่มนี้คุณซุปเค Mind Map เป็นนิตยสารแต่ว่าคุณซุปเคเขียนการ์ตูนเรื่องเรียนรู้กายใจแต่เขียนเป็นการ์ตูนเรื่องความลับของมะเร็ง ใช่ไหมจ๊ะฝากอาจารย์ไว้ เวียนกันอ่าน เวียนกันศึกษาแล้วถ้าเรามั่นใจว่าโอ้เนี่ยแหละเป็นแบบที่เข้ากับชีวิตเราเราไม่ต้องไปเดินจงกรมไม่ต้องไปนั่งสมาธิไม่ต้องไปสวดมนต์นานๆไม่ต้องไปไหนไกลๆไปเข้าวัดใส่ชุดขาวซึ่งเราทำไม่ได้อยู่แล้วหน้าที่แต่เราฝึกรู้กายรู้ใจในชีวิตประจำวันอาจารย์นั่งอยู่นี่ก็ดูว่า รู้สึกว่าตัวเรานั่งยังไงท่านั่งเราเป็นยังไงใจเราเป็นยังไงพอเผลอไปคิดอ่ะเผลอไปคิดแล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันเผลอไปชอบอ่ะชอบแล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันฝึกอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเข้าถึงเข้าใจ อ่ะทุกอย่างฝากไว้ให้หมดนะคะอาจารย์รบกวนว่าแบ่งกันอ่านคงมีให้ชุดเดียวเพราะว่าเอามาฝากทุกคนไม่ได้เนาะ
สร้างชาติสร้างคนคือผลงานของครู ทั่วโลกรับรู้ ชาติชูบูชา ให้ภูมิความรู้ภูมิธรรมนำพัฒนา ลูกศิษย์ศรัทธา บูชาพระคุณของครู สร้างสรรค์สังคม สร้างสมปัญญา ศิษย์น้อมบูชา เทิดทูนพระคุณของครู ครูผู้ชี้ทางสรรสร้างสังคมน่าอยู่ชื่นชมเชิดชู บูชาเคารพกราบกรานมีภูมิความรู้ต่อสู้ชีวิตถูกทางครูผู้ชี้แนวทางสร้างสิทธิ์ให้มีการงานสังคมชุมชน ทั่วทิศกล่าวขานศิษย์ขอกราบกรานบูชาพระคุณของครู สร้างชาติสร้างคนคือผลงานของครู ทั่วโลกรับรู้เชิดชูบูชา ให้ภูมิความรู้ภูมิธรรมนำพัฒนา ลูกศิษย์ศรัทธา บูชาพระคุณของครู สร้างสรรค์สังคม สร้างสมปัญญา ศิษย์น้อมบูชา เทิดทูนพระคุณของครู ครูผู้ชี้ทางสรรสร้างสังคมน่าอยู่ ชื่นชมเชิดชู บูชาเคารพกราบกรานมีภูมิความรู้ต่อสู้ชีวิตถูกทางครูผู้ชี้แนวทาง สร้างสิทธิ์ให้มีการงานสังคมชุมชน ทั่วทิศกล่าวขานศิษย์ขอกราบกรานบูชาพระคุณของครู